เมื่อนานมาแล้ว ปีศาจจิ้งจอกได้แปลงร่างเป็นชายหนุ่ม มันได้เข่นฆ่าคนไปมากมาย แต่แล้วมันก็เกิดหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งเข้า และด้วยสิ่งที่มันเคยทำไว้ มันก็ทำให้ทั้งสองคนต้องพลัดพรากจากกัน ปีศาจตัวนั้นต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ว่ากันว่ามันก็ยังคงรอคอยคนรัก แม้เวลาจะผ่านมาเป็นพันปีแล้วก็ตาม ปี 1999 ครอบครัวครอบครัวหนึ่งกำลังเดินทางกลับบ้าน วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาว พ่อแม่จึงซื้อม้าหมุนให้เธอเป็นของขวัญ พวกเขามีความสุขกันมาก แต่แล้วมันก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ไฟทุกดวงบนถนนดับลง มีบางอย่างพุ่งเข้าใส่รถของพวกเขา มันพุ่งใส่อย่างรุนแรงจนทำให้รถพลิกคว่ำ เด็กสาวฟื้นขึ้น พ่อแม่ของเธอบาดเจ็บสาหัส มีใครบางคนอยู่ที่นอกรถ และเมื่อพวกเขาก้มลง มันกลับเป็นพ่อแม่ของเธอซะอย่างนั้น เด็กสาวสะดุ้งตื่นขึ้น เธอยังอยู่ในบ้านของเธอ เรื่องทั้งหมดนั่นเธอแค่ฝันไป เธอรีบพุ่งตัวไปกอดพ่อแม่ของเธอ เธอรู้สึกสบายใจมากขึ้น และเธอก็มานั่งเล่นม้าหมุนที่พ่อแม่ซื้อให้ แต่เธอเองก็นึกขึ้นได้ ถ้าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นแค่ความฝัน แล้วม้าหมุนตัวนี้มาจากไหนล่ะ แล้วเมื่อเธอดูมันดีๆแล้ว ข้อของม้าหมุนตัวหนึ่งก็หักไป และที่แขนของเธอเองก็มีรอยเปื้อนเลือด แม่คะ หนูหิวแล้ว หนูอยากกินขนมวอลนัท แม่เองก็รีบไปหาขนมให้ ทันใดนั้นเธอก็รีบคว้ากรรไกร ขนมวอลนัทคงจะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกับแม่จะออกไปซื้อให้นะ และเด็กสาวก็พูดขึ้น บ้านเราไม่เคยมีขนมวอลนัท หนูเคยเข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งเพราะเผลอไปกินมัน แม่คงจะลืมน่ะ โทษทีนะ วันนี้แม่เหนื่อยมากจริงๆ แม่หนูน่ะไม่ลืมหรอก เพราะว่าเธอน่ะเป็นหมอ เธอน่ะไม่ใช่แม่ฉัน เด็กสาวแทงแม่ด้วยกรรไกรและรีบวิ่งหนีไป มานี่นะไอเด็กเวร เธอขังตัวเองไว้ในห้องและปิดตา เธอหวังให้เรื่องนี้เป็นเพียงแค่ความฝัน จู่ๆเสียงทั้งหมดก็เงียบลง เมื่อเด็กสาวลืมตาขึ้น เธอก็ได้เห็นชายคนหนึ่งถือร่มอยู่ตรงหน้าของเธอ เฮ้อ ไม่ใช่อีกแล้วสินะ จงลืมเรื่องนี้ซะ เด็กสาวตื่นขึ้นอีกครั้ง อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นจริง และพ่อแม่ของเธอก็หายตัวไป ส่วนชายคนนั้นก็เฝ้าดูเธออยู่ห่างๆ บทที่ 1 ชายหนุ่มกับร่มสีแดง 21 ปีผ่านไป ชายคนนั้นตื่นขึ้นในตอนเช้า วันนี้เขาต้องไปงานแต่ง เขารีบอาบน้ำแต่งตัว มีโน้ตเขียนทิ้งเอาไว้ กินข้าวก่อนกินไอติมนะครับ แต่เขาเองก็ไม่สน และเมื่อเขาแต่งตัวเสร็จ เขาก็หยิบร่มสีแดงและเดินทางไปงานแต่ง เขาเดินทางมาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โห เจ้าบ่าวก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เขาเดินทางเข้าไปหาเจ้าสาว ไม่เห็นเธอจะส่งบัตรเชิญแต่งงานมาให้ฉันเลยนะ ซ่อนตัวซะเก่งเชียว คิดว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์กับตัวตนแล้วฉันจะจำไม่ได้หรือไง เจ้าสาวรีบขอร้องกับชายคนนั้น ฉันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ฉันไม่ทำลายมนุษย์ด้วยซ้ำ กินคนไปตั้งมากมายและจะหวัง happy ending เนี่ยนะ เจ้าสาวเองก็ยังขอร้องเขา ฉันมีคนที่รักแล้วนายน่าจะเข้าใจฉันสิไม่ล่ะยังไงวันนี้เธอก็ต้องตายทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันเจ้าสาวกำลังจะพ่ายแพ้และถูกจัดการแต่ดันมีคนเดินเข้ามาหาพวกเขาซะก่อนงั้นก็รอจบพิธีก่อนละกันเรื่องตัดกลับมาที่หญิงสาวคนหนึ่งเธอเองก็กำลังเดินทางมางานแต่งเช่นเดียวกันเธอเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการสิ่งลึกลับและตอนนี้เธอก็กำลังหาเรื่องใหม่มาทำรายการผู้ช่วยของเธอเองก็ถามคุณน่ะไม่กลัวเรื่องผีหรือว่าสัตว์ประหลาดบ้างเลยเหรอครับฉันเองก็เชื่อนะแต่ไม่คิดจะกลัวมันเลยสักนิดชายหนุ่มรอจนเบื่อจึงมาเดินเล่นที่ด้านนอกโดยผู้หญิงคนนั้นก็มาถึงงานแต่งแล้วเช่นกันเธอมีชื่อว่าจีอาและเมื่องานแต่งจบลงชายหนุ่มก็รีบเดินเข้าไปหาเจ้าสาวเจ้าสาวก็รีบเข้ามาโจมตีเขาแต่เขาก็สวนกลับเธอไปจนเธอคอหักเจ้าสาวรีบหมุนคอกลับเฮ้ยเธอนี่มันน่ากลัวไปนะเธอปาแจกันใส่เขาแล้วก็รีบหนีไปเฮ้อเสียเวลาซะจริงเขาได้จัดการกับเจ้าสาวแล้วก็พรรคพวกเจ้าบ่าวที่เป็นคนก็พยายามจะห้ามเขาแต่เขาก็ทำให้เจ้าบ่าวสลบไปตอนนี้เจ้าสาวยอมแพ้แล้วเธอขอร้องให้เขาช่วยลบความทรงจำของเจ้าบ่าวซึ่งเขาเองก็ตกลงเธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะมีเวลาตั้งเยอะแยะแต่ไม่รีบหนีไปเกิดชาติหน้าก็อย่าทำเรื่องโง่ๆอย่างการรักใครอีกล่ะเขาได้ปิดชีพเธอและเธอก็สลายหายไปและเขาก็ลบความทรงจำของเจ้าบ่าวให้ตามสัญญา GR ได้เห็นเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นอยู่ๆงานแต่งก็ยกเลิกกลางคันคนในงานก็บอกว่าเจ้าสาวหนีไป GR รีบเข้าไปดูในงานและเธอเองก็ได้เจอขนของบางอย่างเข้าเธอรีบนำมันไปให้หมอตรวจมันคือขนจิ้งจอกนะครับพันธุ์พื้นเมืองของเกาหลีพบเห็นได้ทั่วไปและ GR ก็คิดแต่พบเห็นในงานแต่งเนี่ยนะหลังจากที่เธอออกไปหมอก็รีบโทรหาชายคนนั้นชายหนุ่มมานั่งเล่นที่สวนสาธารณะลูกโป่งของเด็กคนนึงหลุดมือไปเขาก็ใช้พลังดึงกลับมาให้เด็กหนุ่มคนนึงเห็นเข้าจึงเข้าไปคุยกับเขาคุณลุงไม่ใช่คนใช่ไหมครับฉันเป็นจิ้งจอกเก้าหางน่ะงั้นลุงก็อายุเกิน100 ปีแล้วสิน่าจะมากกว่า1,000 ปีแล้วล่ะแล้วคุณลุงมาทำอะไรตรงนี้ล่ะครับรอคนอยู่น่ะใครครับรักแรกน่ะแล้วทำไมคุณลุงต้องรอนานขนาดนี้ด้วยเพราะจิ้งจอกรักได้แค่คนเดียวต่อให้นานแค่ไหนก็จะรอแบบนี้แม่ผมที่มารอคนส่งพัสดุทุกวันแบบนี้มันใช่ความรักไหมครับนี่เจ้าหนูมนุษย์น่ะตายไวนะเพราะงั้นก็พยายามให้ดีที่สุดล่ะถ้าอะไรที่มันเกินรับไหวก็ปล่อยวางบ้างฉันไปก่อนนะเจ้าหนูและเขาก็เดินจากไป เขาเดินมาที่สำนักงานโลกหลังความตายมีประกาศตามล่าปีศาจมากมายอยู่ที่นั่นและมันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องออกล่าปีศาจพวกนี้ไม่เจอกันนานเลยนะครับไม่คิดเลยนะว่าผู้ยิ่งใหญ่แบบคุณต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ด้วยแล้วผมต้องทำงานบ้านนี่ไปถึงเมื่อไหร่กันฮะหญิงแก่ก็ได้ตอบกับเขาต้องให้ฉันอ่านให้ฟังอีกรอบไหมเนี่ยข้าอียอนวิญญาณแห่งขุนเขาจะคอยลงโทษปีศาจที่ทำผิดกฎบนโลกมนุษย์แลกกับการคืนชีพให้คนรักจิ้งจอกใช้หนี้เสมอนี่หรือจะให้เผาสัญญาทิ้งล่ะอียอนก็รีบเข้าไปห้ามเธอรู้แล้วรู้แล้วค่อยๆคุยกันก็ได้คนแบบคุณนี่ต้องตกนรกนะรู้ไหม และอียอนก็เดินจากไป พอเขาเดินออกมาหมอก็รีบโทรหาเขาหมอเตือนให้เขาระวัง GR ไว้เธอน่ะเป็นพวกกัดไม่ปล่อยนะอียอนก็พูดกับหมอก็ลองจับฉันให้ได้ดูสิเรื่องตัดกลับมาที่ GR มีชายคนนึงเข้ามาให้เบาะแสเกี่ยวกับอียอนแต่เธอเองก็จับพิรุธของเขาได้เป็นนักศึกษาส่วนพ่อแม่เป็นชาวนาเนี่ยนะแต่ใส่รองเท้าสั่งตัดคู่ละ4 ล้านใครมันจะไปเชื่อกันล่ะงั้นก็ไปดูเองละกันครับตรงที่พ่อแม่ของคุณหายไปน่ะและเขาก็จากไป ความจริงแล้วเขาเป็นปีศาจที่ปลอมตัวมาเฮ้อเก่งจริงๆเลยนะเริ่มจะติดใจผู้หญิงคนนี้แล้วสิอียอนมาซื้อไอติมที่ร้านคนขายก็ตักให้พิเศษเพราะเขาเป็นลูกค้าประจำคราวหน้าขอปกตินะครับถ้าผมเป็นหนี้ใครผมมีหน้าที่ต้องชดใช้น่ะและระหว่างที่เขากินไอติมอยู่นั้นปีศาจตัวนั้นก็โทรมาหาเขาไม่ได้คุยกันนานเลยนะพี่ชายหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขนาดนี้เว้ยไอ้บ้าฉันยุ่งอยู่แค่นี้นะกินไอติมเนี่ยนะออกมาเจอกันซะหน่อยดีไหมผมน่ะมีเบาะแสนะเบาะแสของแฟนพี่ที่ตายไปน่ะเรื่องตัดกลับมาที่ GR เธอมาตามที่ชายคนนั้นบอกไว้และเธอก็ได้เจอกับเด็กสาวและชายแก่คนหนึ่งทั้งสองคนกำลังจะขึ้นรถโดยสารประจำทางแต่ชายแก่ก็ห้าม GR ไว้โดยชายแก่คนนั้นก็มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ดวงตาแล้วพอรถโดยสารออกไป GR ก็เห็นอียอนอยู่บนรถคันนั้นและเมื่อรถคันนั้นขับไปสักพักอยู่ๆไฟตามทางก็ดับลงเอาจนได้สินะเรื่องตัดกลับมาที่ GR เธอมาส่งชายแก่ตามทางที่เขาบอกไว้และชายแก่ก็บอกกับเธอไม่ขอบใจหรอกนะฉันตอบแทนไปแล้วและจู่ๆชายแก่ก็หายไป รอบๆก็มีแค่รูปปั้นและเหล้าที่ถูกวางไว้โดยที่รูปปั้นนั้นมันก็มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ดวงตา GR รีบขึ้นแท็กซี่ตามรถบัสคันนั้นแล้วพอไปถึงรถบัสก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมีเพียงเด็กสาวที่เธอคุยด้วยคนเดียวที่สามารถรอดมาได้ส่วนทางด้านของอียอนเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส GR รีบแจ้งตำรวจที่เธอรู้จักฉันน่ะเกือบตายไปแล้วนะความจริงแล้วฉันต้องขึ้นรถบัสคันนั้น GR รีบไปถามเด็กสาวที่รอดชีวิตมาได้เธอดูมีท่าทีที่กลัวอียอนเป็นอย่างมากและหลังจากที่เธอออกมาด้านนอกเธอก็ได้เจอกับอียอนเข้าทั้งสองคนได้มานั่งคุยกันทำไมโปรดิวเซอร์ต้องอยากเจอผมด้วยล่ะครับอ๋อจะให้ผมไปเป็นไอดอลใช่ไหมโทษทีนะครับพรสวรรค์อย่างเดียวของผมก็คือหน้าตาเธอได้สอบถามเขาหลายอย่างแต่อียอนก็ปฏิเสธและหนีไป แต่เธอเองก็ได้รอยนิ้วมือเขามาแล้ว GR พาเด็กคนนั้นมาที่บ้านแล้วพออียอนไปหาเด็กคนนั้นพยาบาลก็บอกว่า GR ฝากข้อความไว้ GR ได้คุยกับเด็กคนนั้นและตอนนี้เธอเองก็รู้แล้วเป็นปีศาจที่ปลอมตัวไม่เนียนเลยนะผู้รอดชีวิตคนเดียวจากอุบัติเหตุใหญ่แต่กลับไม่มีบาดแผลเลยสักนิดมันไม่แปลกไปหน่อยหรอและเขาก็เปิดเผยตัวตน GR กำลังจะถูกฆ่าผมบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าผมไม่อยากเป็นไอดอลอียอนได้เข้าต่อสู้กับน้องชายและน้องชายก็เป็นฝ่ายแพ้เขาได้บอกกับพี่ชายนี่พี่ชายเรามาพนันกันหน่อยดีไหม ถ้านายหาฉันไม่เจอภายใน1 เดือน ผู้หญิงคนนี้น่ะจะต้องตาย และเขาก็รีบหนีไป เขาได้มาลบความทรงจำของ GR ทิ้ง แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่า GR ถ่ายคลิปทั้งหมดเอาไว้ เธอได้โดดตึกเพื่อพิสูจน์ความจริง ซึ่งอียอนก็ตามไปช่วยเธอไว้ และเธอก็ฉีดยาสลบใส่เขา และตอนที่ 1 ก็จบลงแค่นี้ครับ ใครที่อยากให้ผมทำต่อก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ